ผู้ชายหัวร้อนเห็นว่ามีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์แต่งซิ่งเสียงท่อดังสนั่นก็มีการตะโกนไปบอกว่ามึงจะกินลูกปืนเหรอแล้วก็เหมือนเอากระเป๋าหยิบขึ้นมาเหมือนจะโชว์ว่าในนั้นมีปืนดูคลิปหน่อยค่ะ
มึงไปทำไมเมื่อกี้เนี่ย
เอ้าแล้วทำไมไปหนกหูมึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้โนมึงอยากกินลูกปืนไหม
แบบปืนมาดิ มาดิมา
ไปหนีกันทีกันพวกหนูอะไรกันไม่หนีหนากันนะถู
ไม่ต้องเอาปืนนี่ ถ้ามึงเก่งจริงไม่ต้องเอาปืนออกมานี่
มันเสียงได้อย่างไรมันเสียงดังเนี่ย
มันอะไรกันน่ะลูกเอ้ยอยู่ในแค่นี้น่ะจะมากวนอะไรกัน
มันไม่ถูกแค่ฉันเรามันชอบทำใส่ไง
ทำไรมึง
ถ้ามันขี่ธรรมดาไม่เป็นไรอย่างไร
จ้าอะไรลูก
มึงหยุดก่อน
แล้วหนูไม่กลัวปืนเหรอลูกนี่โต้เถียงกัน2ฝ่ายคนหนึ่งอยู่หน้าบ้านอีกคนก็คืออยู่ในบ้านความยาวคลิปเกือบ2 นาทีต่อมาคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เอาคลิปมาโพสต์พร้อมข้อความระบุว่าขี่รถมาดีๆหาเรื่องเฉยท่อดังท่อเบาก็ไม่สมควรเอาปืนมาขู่จะยิงมึงขู่ผิดคนละ ทีมข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวานนี้ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับแฟนรถเขายี่ห้อฮอนด้าเสียงมันจะดังหน่อยพอถึงหน้าบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านคู่กรณีคู่กรณีก็เดินมาต่อว่าบอกท่อรถเสียงดังมีปากมีเสียงกันตามในคลิปที่แค้นใจก็คือคู่กรณีพูดว่ามึงอยากกินลูกปืนเหรอแล้วก็เดินไปหยิบกระเป๋าสีดำก็คาดว่าในนั้นเนี่ยน่าจะมีอาวุธปืนเอามาข่มขู่แฟนสาวก็เลยอัดคลิปไว้เป็นหลักฐานก็ยังโต้เถียงกันต่อค่ะก่อนที่ทั้งแฟนทั้งญาติก็จะมาแบบแยกย้ายพยายามห้ามปรามทั้งคู่ส่วนที่นำคลิปมาโพสต์เพื่อเตือนไม่ให้ทำพฤติกรรมแบบนี้เอาปืนไปข่มขู่คนอื่นอีกยืนยันว่าตัวเขาไม่ได้เร่งเครื่องรบกวนคู่กรณีไม่ใช่เด็กแว้นมาขี่รถจักรยานยนต์ป่วนเมืองด้วยรถก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนานๆจะขี่ออกมาทีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ